นะคะ ครบรอบสองขวบ เอานะ เอานะร้องแล้วนะ Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แอปเปิ้ลเป่าเค้กเร็ว
เปิ้ลบอกเค้กเลยเปิ้ลบอกเค้ก
เอ้า
โอ้โห เก่งมากเลยเก่งมากเลยโอ้โห
อ่ะดูกล้องดูกล้อง
เก่งมากเลย ขอให้เปิ้ลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เป็นเด็กดี
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ โอ้
โอ้ชิมละ
อร่อยจริงเลยเนาะ
เย่กันเย่กัน
เย้เปิ้ลรักใคร
มันไม่สนใจแล้วมันชิมเค้ก
โอ้โห อร่อยจริงเลย อร่อยจริงเลย